พาสปอร์ตตัวเองไว้หน้านี้นะหน้าพาสปอร์ตแล้วก็หน้าวีซ่า ก็คือหน้านี้ ให้ดึงชุบนี้ออกไทยให้เก็บไว้ในมือถือเสร็จแล้วก็ถือถือในมือไว้ บ่ได้มีหยังเข้าแถวตามที่อิวเอิญซื้อเด้อแล้วก็อย่าสลับแถวเนาะแล้วก็เข้าแถวตาม มันจะมีสองแถวอันนั้นแถวหนึ่งกับพี่อานแถวหนึ่งกับอิวเด้อ
คุณทวีครับคุณทวี ทวี อ่านแม่ให้พี่ครับแม่
เอ่อณัฐวุฒินาใจดี
ณัฐวุฒิ
ยืนเข้าแถวคนแรก อ่าจับไป
ไพศาล
วิชามือแล
คุณโชติอนันต์
วิชามือแล
ชื่อนามสกุลให้ถูก
ไอ้มามาแถวนี้นะมาแถวนี้นะวิชา ต่อคนนี้นะเออจับนี้ไว้ด้วย ธนกรชิมบุรี อย่าสลับแถวเด้อ นพพรชูเนียม
นภพร
พี่นพพร
นภจูเนียร์
พี่นพพร นพพรชูเนียมยืนตรงนี้นะคะต่อคนนี้นะอาคมมีแสง ต่อต่อพี่นพพรเด้อ ยื่นให้เจ้าหน้าที่หมดทุกอย่างนะคะ
เกียรติ
ขวัญชัย ขวัญชัยเชิดทรัพย์
ครับผม
อ่ะต่อพี่
คาร่า
แล้วก็เลิศชายจำปาขาว
คาร่าผมครับ ครับผม
เลิศชายจำปาขาวเดี๋ยวไอ้เจ้าหน้าที่เขาจะเอาใบนี้ให้เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายใบเนี่ยให้เอาใบนี้มาให้อิวเด้อ
ครับ
เข้าใจบ่แต่ว่าคนแรกเป็นคนยื่นเดี๋ยวนะ
แสงจันทร์
ทำไมเขาเข้าแถวกันหมดเลยคะ
โหลดกระเป๋าบ้างพี่เป็นช่อง ไอ้หน้ากระเป๋าเติม
ไม่รู้เหมือนกัน ดีใจบ่
ครับดีใจครับ
ซื้อว่ายังก่อนอาคมมีแสง
ซื้ออาคมครับครับอาคมมีแสงครับ
หนุ่มจังหวัดอะไร
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ
ครับผม
ดีใจหลายบ่
ครับดีใจครับ
ง่วงนอนบ่เนี่ย
บ่บ่ง่วงครับครับ
บ่ง่วง แต่ว่าอิวง่วงแล้ว <laughs> บินตีสาม
ครับ
เขียนชื่อนามสกุลไอ้ใบอันนั้นใบค้าเขาไต้หวันเขียนไหมเออ เออ เขียนเขียน เขียนเลยเขียนเลยนี่ปากกาบ่ล่ะ ปากกาในกระเป๋า อย่าฟังย่างไปใส่เด้อเพราะว่าต้องส่งรูปให้ ส่งรูปให้นายจ้าง เขียนชื่อนามสกุลใส่มองนี่ อ้วยให้มันถือทางเขียนทางนี่
นี่นี่กำลังครับ นี่ละ
เก็บเอกสารเราไก อันที่ว่ามันเป็นของของเราน่ะนะไม่ต้องพับไม่ต้องพับ มันจะยับเออเอาใส่ได้เลย แมนโอเคเราเอาพาสปอร์ตกับกระเป๋าออกมาบัดนี้ จะพาไปออกตัวแล้ว เออโอเค อันแถวนี้เหรอ ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณ จะหกทุ่มแล้วนะคะก็มาส่ง บิน งานก่อสร้างนะคะทั้งหมด สิบห้าท่านนะคะ ก็คือบินไปทำงานก่อสร้างถ้าสมมติว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า กับพี่อิ๋วนะคะงานไต้หวันถูกกฎหมายผ่านกรมแรงงานนะคะ ก็จะมีภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ได้ใส่เสื้อแบบนี้นะจ๊ะ เขียนเบอร์โทรไอ้ไต้หวันเด้อเบอร์โทรไต้หวันเด้อ โอ้ย เดินมาทักแล้ว
เออไม่ได้แน่น
จะได้บินแล้ว
รู้สึกดีใจมากเลยตอนนี้ดูรู้สึกว่ามีความสุข
<laughs> มีความสุข
และก็ มีความสุขและก็มีความหวังและก็มีความฝัน
<laughs>
พร้อมกัน
แม่นบ่ <laughs>
ความฝันอยู่ไกลเราต้องไปให้ถึง
ไอ้ยะเอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยอ่ะคนต่อมาคนต่อมา มาสัมภาษณ์สิสัมภาษณ์สิ มา เธอน่ะมาอันแม่เธอมาเบิ่งไลฟ์สดอยู่
เอาเข้าไปสั่น
มาทีละคนทีละคน ทีละคนเอามาเมีย
เข้าไปแล้วแม่
ครับผม
เออ
จัดการเลย
ถอยหลังไปอีกหน่อยนึงเออดีใจไหม
ครับ ดีใจครับ
ดีใจชื่ออะไรคะ
ชื่อขวัญชัยครับ
ขวัญชัยตื่นตื่นเต้นไหม
ครับผม ตื่นเต้นครับผมได้ยินแล้วครับผม
ตื่นเต้นมากเลย จะได้บินแล้ว
ครับผมคืนนี้แน่นอนครับผม
เออ <laughs> ได้บินแน่นอนไม่มีหลอกลวง
ครับผม
โอเคคนต่อไปคนต่อไป มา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 
ซอยกันทำมาหากิน
แม่เธอเบิ่งไลฟ์สดอยู่เนี่ยเนี่ย
ซอยกันทำมาหากิน
ถอยไปอีกคือสูงไหนว่าโอ้ยหน่าสูงสูง ดีใจบ่
ดีใจครับ
แม่มาเบิ่งไลฟ์สดอยู่นี่นะ เออผู้บ่าวบ้านใด ฮะ ผู้บ่าวบ้านใด
หนองบัวลำภูครับ
น้องบัวลำพู น้องบัวลำพูรอสุกคนบ่
ทุกคนล่ะครับ
เว้นแล้วดีใจบ่
ดีใจครับ
เมาหรือยัง
หัวหันเมาครับ
เอออย่าเฝ้าเมาเด้อเขาไปขึ้นเครื่อง เออโอเคอ้าวคนต่อไปมาสิ มาพี่มาสัมผัสเด้
จะหลายนะครับน้อยๆก็ได้หรอก
เดี๋ยวคนแล้วดีใจบ่
ดีใจครับ
ดีใจ มาแต่จังหวัดใด
สารคามครับ
สารคามน้ำบ่ต้องบ่
แม่น
เอออำเภอหยังนี่
ย่างศรีสุราษฎร์
ย่างศรีสุราษฎร์โอ้โหดีใจเนาะที่ได้บินแล้วมามาคนต่อมาดูผู้ใดยังบ่สัมผัสเชิญเรียนเรียนเชิญ มาสัมผัสเด้ ดีใจไหมจ๊ะ
ใจอยู่ครับ
ซื้อว่าจังไหน
ณัฐวุฒิครับ
ซื้อหยังก่อน
ณัฐวุฒิครับ
ณัฐวุฒิอยู่จังหวัดใดนี่
กาฬสินธุ์ครับผม
ฮะ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ดีใจบ่มื้อนี้ได้บินแล้วสมใจ มาคนต่อไปเด้ เอาให้โลกไปหลายๆเด้อ มาสัมผัสเด้ เอกภพ ดีใจบ่
ดีใจครับผม
ดีใจอยู่ตั้งใจเด้อหาเงินหลายๆมาเลี้ยงพิซซ่าพี่อิ๋วเด้ออืมจะเฝ้าเอาเมียเด้อ นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวพาเดี๋ยวรอไปเช็คอิน เกตยังบ่เปิดเทื่อจังหน่อยเขาสิเปิด
เขาไม่ได้เปิดเช็คคุณบอก
เปิดจังหน่อยเขาจะเปิดนี่เด้เขาจะเอาล่อเขาแถวอยู่
ผมหาใครดู
ดีครับ
ดีใจครับคือหน้าตากวนแท้
เอา
ฮะ
ยิ้มเหเด้อ
เอินแล้วสมัครงานน้ำไผ่
น้ำพี่อิ๋วครับ
เออเนี่ยพี่อิ๋วบริการดีบ่
ดีครับผม
ดีแบบใด
ดีทุกอย่างครับ
<laughs> ดีทุกอย่างเลยฉัน ไอ้ก็ไปน้องก็ไปตั้งใจทำงานเด้อ
ครับผม
เออเอาสู้สู้
เบาเบาไม่จบเราจะกินหลาย
เออเราก็อยากกินหลาย
ครับ
เออ
ของขายกับซื้อซื้อมือครับ
เออผู้น่ะหมูมาบินน่ะเต็มอยู่ ตั้งใจทำงานเด้อ
ครับ
เอออย่าเกเรกับพ่อแล้ว
ครับผมครับ
โอเคอยู่ในช่วงของการที่จะเอ่อกำลังจะพาไปออกตัวนะคะซึ่งวันนี้คนมาบินเยอะมากหลายบริษัทนะคะ ก็มีหลายๆบริษัทบริษัทของพี่อิ๋วก็จะมีบินวันนี้เอ่อสิบห้าคน ถ้าใครสนใจไปไต้หวันก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้านะคะ ไม่หยัง เขากล้องดูแล้ว ส่องดูสิว
ลองดูข้างหลังก็พอแล้ว
อันนี้ท่านจะไปออก YouTube นะคะถ้ากล้องนี้น่ะ กล้องไลฟ์สดฉันปิดไปแล้ว ท่านก็ไปดูตัวเองที่ YouTube นะคะ
กล้องตัวงามตัวงาม
อีก หนุ่มหนองบัวลำพู รู้สึกว่าจะหวีผมหล่อนะวันนี้น่ะ
นมบน
หนุ่มอุบล ยิ้มได้อ้ายยิ้มได้
มีกาฬสินธุ์คือกัน
ว่าอยากยิ้มเด้ สารคามน้ำปะต้อง ไปเบิ่งเอาโลดเด้ออยู่หน้าเฟซน่ะนะ จักสิมีผู้ใดเด้ล่ะ เธอกดไลค์กดแชร์ให้พี่เนี่ยเด้อ มันแล้ว <laughs> ผู้ใดสิไปไต้หวันก็ฟ้าวมาสมัครเด้อ บ่ตัวเนาะบ่ตัวตัวบ่นี่
บันแพงครับบันแพง
มันแพง มันแพงอยู่จังหวัดใด
นครพนมครับ
นครพนมมีเมียไป
เมียผมมีครับเมียถูกครับ
เมียบ่มีเมียถูกประสาน เมียบ่มีเมียถูกเด้อ ผู้ใดสิไปไต้หวันก็ฟ้าวโทรมาเด้อ อ้าวเดินทางปลอดภัยนะคะ ใครสนใจไปไต้หวันก็ติดต่อเข้ามานะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า ค่ะ บินกับพี่อิวนะคะ ตั้งใจทำงานเด้อ